ปล่อยในไม่เยอะมากในวันไข่ตก จะท้องไหมคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเพนจี้ก่อนเขียนถามใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ ในคำถามมี 2 ประเด็นนะคะ ขอตอบประเด็นแรกก่อนคือปล่อยในวันไข่ตก จริงๆแล้วใน 1 รอบประจำเดือนนะคะ จากวันแรกของการมีประจำเดือนนะ ไปจนถึงการมีประจำเดือนครั้งต่อไป หรือย้อนหลังไปอีก 1 เดือนนะคะ คุณมีเวลาที่จะตั้งท้องจริงๆ แค่เนี่ยประมาณ 4-5 วันเท่านั้นเอง เพราะจริงๆแล้วอะค่ะ ไข่มีอายุแค่ 24 ชั่วโมง ถ้าพูดตามหลักการนะ
โอกาสท้องเพียงแค่ 24 ชั่ว
เท่านั้นในวันไข่ตกในรอบเดือน ฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากท้องคุณต้องเลี่ยงช่วงเวลานี้
เพราะว่าช่วง
นี้ตกยังไงคุณก็ไม่ท้อง
แต่เอาดีๆถามก่อนมั่นใจไหมคะ
มันเป็นวันไข่ตกจริงๆ หรือว่าคุณดูตามแอปเอ่ย มันอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะจ๊ะ ประเด็นที่ 2 คือปล่อยในไม่เยอะ เอาจริงๆ เราไม่รู้เลยค่ะว่าน้ำที่ออกมา1 cc มันมีตัวแค่ไหน เพราะจริงๆแล้วค่ะ เราใช้แค่ 1 สเปิร์มเท่านั้นนะคะ เจาะไปไข่ก็ท้องแล้ว